ชื่อนันทพรศรีสุวรรณนะคะ หรือพี่ต๋อยค่ะ เป็นภรรยาสลาแดงนะคะ เด็กเอ็นสลาแดงค่ะ <laughs> เริ่มตั้งแต่สลาแดงเนาะเข้าร่วมงาน เราก็รู้จักว่าชื่อ ซี ไอ ดี งานปล่อยโคม แล้วเดิมทีพี่ก็ทำงานประจำเนาะ ก็มีมีส่วนบ้างที่ว่าจะช่วยแกในงานงานคราฟต์งานปั้นเครื่องปั้นของแกนะคะ แล้วก็ประจวบกับปีที่แล้วพี่เกษียณอายุราชการเนาะ ก็เลยมาร่วมงานกับ ซี ไอ ดี เต็มตัวค่ะ ช่วยสลาแดงดูหมู่บ้านวัฒนธรรม แล้วก็พี่ดูเรื่องอาหารทานเล่นในหมู่บ้านค่ะ ซึ่งจะเป็นอาหารอาหารไทย พวกขนมขบเคี้ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
光着绚烂的星光，龙舟和绵长，星星都火花。
พอพอคิดว่าจะมีรายการอะไรบ้างอะไรเงี้ยเราก็คิดคัดเลือกกันเงี้ยค่ะ ด้วยด้วยความเป็นพยาบาลเนาะเราก็เน้นเรื่องความสะอาด ควบคุมเรื่องความสะอาด ก็ไม่จับอาหารเนี่ยของต้องร้อนอะไรเงี้ยค่ะ ไม่มีของหมักดองเนาะแล้วก็ต้องอาหารต้องปลอดภัย คือเอ่อคัดเลือกวัตถุดิบเนาะแล้วก็อย่าง ลูกค้าอาจจะแพ้อาหารหรือส่วนผสมในในอาหารได้ เราก็ ต้องมีรายการรายละเอียดของอาหารว่า มีส่วนผสมอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เน้นเรื่องความปลอดภัย ไม้จิ้มอะไรเงี้ยจะไม่มีของแหลมคม เขาจะได้รับประสบการณ์ใหม่ๆที่ว่ามาชิม อาหารไทย ซึ่งเราคัดสรรแล้วว่ามัน อร่อยในในแบบฉบับของคนไทย ซึ่งพี่ก็คัดมาอยู่เนาะว่ามันควรจะเป็นอะไรเงี้ย แล้วก็ เขาจะต้องมีความประทับใจกลับไป มาดู งานคราฟต์แล้วก็ ชิมอาหารไทยไปด้วยเงี้ยค่ะ ปกติพี่พี่ก็ทำงานพวกวัฒนธรรมอยู่อยู่คุกคีกับงานพวกนี้ก็งาน ซี ไอ ดี ก็เป็นงานที่ใหญ่ ไม่ไม่คิดว่ามันมันจะใหญ่ระดับโลกแบบนี้ ภูมิใจในที่ว่าตัวเองเป็นส่วนหนึ่งในงานที่ยิ่งใหญ่แบบนี้นะคะ แล้วก็ ภูมิใจในความเป็นไทยของเราที่แบบ ได้เผยแพร่วัฒนธรรมอาหารให้คนทั่วโลกเลย สลาแดงเนี่ยเขาเขาจะคิดว่า เราชีวิตเราก็ไม่ยืนยาว ไปกว่าแบบคนทั่วไปเนาะแล้วความรู้เรื่องคราฟต์แล้วก็ถ้าไม่มีใครสืบสานต่อเนี่ย มันก็จะสูญหายมันก็ตายไปพร้อมกับพวกเรา ถ้าเราสืบสานให้เยาวชนรุ่นหลังแล้วมีการเผยแพร่มีเวทีให้ คนทั่วไปได้รู้จักเนี่ยงานงานพวกนี้เขาก็จะอยู่ต่อไป แม้ว่าเราจะไม่อยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะ สลาแดงนี่แบบแกเวลาทำงานก็จ้างร้อยเล่นล้านคือทุ่มเทสุดๆเป็นคนที่แบบคิดโครงการคิดอะไรเงี้ย จอมโปรเจกต์
เลยนะคะ
จอมโปรเจกต์ค่ะพี่พี่ที่เรียกแก คุณแม็กพอสลาแดงคิดอะไรก็เออดูเขาแบบ คุยกันรู้เรื่องแล้วก็ตอบรับเห็นโปรเจกต์นั่นโปรเจกต์นี่นะแกไปคุยหลายที่นะ แต่ก็เขาก็ฟังเฉยๆ แต่คุณแม็กเอาด้วยไงค่ะ เราอยากสืบสาน วัฒนธรรม ของของบ้านเรา แล้วอีกอย่างที่พี่ชอบก็คือแบบ no แอลกอฮอล์เพราะว่าสลาแดงก็ไม่ไม่ดื่มเหล้าเนาะ พี่ก็อยู่ในสายสุขภาพ ปกติเนาะสองสองสองคนเราก็มีความพอเพียงอยู่ระดับหนึ่งนะคะเราเอ่อ ไม่ได้คิดว่าจะแสวงหาความร่ำรวย พอถ้าเราไม่ไม่ทำงานของ ซี ไอ ดี เนาะ เอ่อพี่ก็อยู่อยู่ได้นะคะแต่ว่า เหลียวไปดูข้างหลัง จะมีคนอีกมากมายที่ที่เดินตามเราอยู่อ่ะ เขาเขาจะมีรายได้จากส่วนนี้เพื่อประประทังชีวิตเขาอยู่เนาะ เยอะมาก ทุกๆอย่าง คือเราได้เยอะเราไม่ได้เก็บเยอะนะเราก็เผื่อแผ่ให้คนอื่น เอ่อพี่กับสลาแดงนี่มีความรู้สึกว่า เอ่อถ้าเรามีประโยชน์กับคนอื่นอันนี้คือความสุข ของเรา เราไม่จำเป็นต้องเอาไปเยอะหรือว่ายังไงคะเพราะว่า เอ่อถ้าคนอื่นได้เรามองเห็นเขามีความสุขเราก็มีความสุข พี่ว่ามันมันโตขึ้นเรื่อยๆนะจากที่ได้สัมผัสเนาะ มันเป็นแบบงาน ซี ไอ ดี เป็นทีมงานแบบ มืออาชีพระดับโลกอะไรเงี้ยประมาณนั้น บางคนอาจจะไม่เห็นคุณค่าอะไรเงี้ยมองผ่านๆแล้วก็ธรรมดาใช่ไหมคะแต่เราเอาเอามารวมกันอะ แล้วก็นำเสนอ แล้วก็ทำให้มันยั่งยืน เขาก็อยู่ต่อได้ เหมือนจักสานเหมือนอะไรเงี้ยคือก็ทั่วไปแล้วที่เราเห็นเนาะ แต่ว่าเราเอามาจับมารวมกันมาตกแต่ง มันก็ เกิดสิ่งที่แบบสวยงาม คนทั้งโลกอ่ะเดินทางมาดูเรา ภูมิใจมากเลยค่ะ ที่ที่เป็นส่วนหนึ่งของ ซี ไอ ดี ค่ะ แล้วภูมิใจในความเป็นไทยด้วย